Various.
หลากหลาย
Various.
หลากหลาย
Path.
เส้นทาง
Path.
เส้นทาง
Travel.
การท่องเที่ยว
Travel.
การท่องเที่ยว
Muscles.
กล้ามเนื้อ
Muscles.
กล้ามเนื้อ
Roads.
ถนน
Roads.
ถนน
Medicine.
ยา
Medicine.
ยา
Meanwhile.
ในขณะเดียวกัน
Meanwhile.
ในขณะเดียวกัน
Eventually.
ในท้ายที่สุด
Eventually.
ในท้ายที่สุด
Ache.
ปวด
Ache.
ปวด
Require.
จำเป็นต้อง
Require.
จำเป็นต้อง
Hurry.
รีบ
Hurry.
รีบ
Stew.
สตู ต้มอาหารโดยใช้ไฟอ่อน
Stew.
ๆ สตู ต้มอาหารโดยใช้ไฟอ่อนๆ
Across.
ข้าม
Across.
ข้าม
Pride.
ความภาคภูมิใจ
Pride.
ความภาคภูมิใจ
Mountain.
ภูเขา
Mountain.
ภูเขา
Thanks for watching.